สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม CyberPos นะครับในส่วนของ Cashier นะครับซึ่งมันจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนของ Cashier กับ Back Office นะครับเดี๋ยววันนี้มารู้จักในส่วนของ Cashier ก่อนก็ให้เข้าไปเลยนะครับที่โปรแกรม เข้ามานะครับหน้าแรกที่จะเจอเลยคือนะครับจะให้ใส่ตัวรหัสก่อนนะครับเมื่อใส่รหัสไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเมนูทางด้านซ้ายขึ้นมาครับมีการขายหน้าร้านนะครับ การบริหารร้านนะครับ ก็คือในส่วนของ Back Office เมื่อสักครู่นะครับที่มีเมนูแยกออกไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝึกหัดขายนะครับ เปลี่ยนผู้ใช้งานออกโปรแกรมแล้วก็ปิดเครื่อง ในส่วนของปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็คือจะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เครื่อง POS ไปเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูในส่วนของการขายหน้าร้านก่อนนะครับ ส่วนแรกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิกเข้ามานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถามรหัสก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับนี่นะครับก็คือหน้าตาในส่วนของการขายนะครับ ก็จะมีข้อความอาหารคงเหลือเลขที่โต๊ะนะครับนี่คือข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ ดูรายการในโต๊ะนะครับ พิมพ์บิลซ้ำแสดงซ่อนผังโต๊ะนะครับ อันนี้คือผังโต๊ะนะครับว่าโต๊ะไหนโต๊ะไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ภายในร้านซ่อนไว้ก่อนนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของแสดงเวลานั่งทานนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ภาษานะครับมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ลองดูนะครับ อังกฤษนี่เป็นไทยนี่คือจะมีบอกสถานะนะครับ ว่าแต่ละโต๊ะอยู่ในสถานะไหนบ้างนะครับ ก็จะมีว่างนะครับ ไม่ว่างพิมพ์บิลนั่งนานพิเศษจองก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็คือในส่วนของหน้าของการขายนะครับ ซึ่งมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำในส่วนของแรกๆไปก่อนนะครับ ว่าในภายในนี้มีอะไรก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ ในส่วนของการแนะนำโปรแกรมนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับ ภาพโดยรวมของโปรแกรมในส่วนของการขายหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทดลองการขายให้ดูนะครับ ว่าเราจะมีการเพิ่มเมนูสินค้านะครับ การพิมพ์บิลยังไงบ้างนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ